สวัสดีครับผมบอยครับคลิปนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆมาวาดรูปเจ้าตัวสมเสร็จกันนะครับในรูปแบบน่ารักน่ารักในสไตล์ของผมนะครับก่อนที่จะไปดูนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเริ่มแรกนะครับ เราก็วาดรูปวงกลมนะครับ ก่อนเลย ใหญ่ๆพอประมาณนะครับ โอเคครับเสร็จแล้วนะครับเราก็มาวาดตัวให้เขาก่อนนะครับ ก็วาดวงรีอีกวงหนึ่งนะครับ วาดซ้อนทับไปเลย โอเคประมาณนี้นะครับ ก็ ต่อมานะครับเราก็วาด เส้นตรงลงมาครับเรามาวาด เขาโค้งของตัวเขาก่อนนะครับวาดเส้นตรงลงมานะครับ2เส้นนะครับ ตรงนี้นะครับผม ประมาณนี้ เนาะก็กึ่งกลางของวงกลม นะครับแล้วก็ตรงปลาย ของวงกลมนะครับก็ขีดตรงลงมานะครับ เสร็จแล้วนะครับตรงก้นก็ขีดอีกทีหนึ่งครับ เป็น3เส้นนะครับ เสร็จแล้วครับด้านล่างนะครับ เราก็ตีเส้นเฉียงขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นรูป ทรงคล้ายๆสี่เหลี่ยม2มิตินะครับ ประมาณนี้ เห็นกันไหมเอ่ย โอเคน่าจะยังไม่เห็น ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาวาดหัวกันอีกทีนะครับผมวาดเริ่มที่วาดหัวนะครับ ก็ลากเส้นแนวนอนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ เรามาวาด งวงให้เขากันนะครับ ลากเส้นโค้งลงมานะครับจากตรงปลาย ตรงหน้าผากตรงนี้นะครับของเขานะครับ ลากลงมานะครับแล้วก็โค้งเข้าไปนะครับ ประมาณนี้เนาะ เสร็จนะครับก็ วงกลมทางด้านล่างนะครับผม ลากเน้นเส้นหน่อย ครับ พอใกล้ๆตรงเส้น กึ่งกลางนะครับเส้นตัวนี้นะครับกึ่งกลางนะครับเราก็ลากเส้นโค้งเข้าไปอีกทีครับ ก็จะเป็นรูปคล้ายๆหยดน้ำนะครับ ตรงปลายนะครับ เราก็วาดเส้นโค้ง ขึ้นไปนะครับเป็นรูปตัวยูนะครับ ด้านบนก็ตวัดลงมาครับก็จะเป็นรูปทรงคล้ายๆหัวใจนะครับ ประมาณนี้ โอเคเราเดี๋ยวมาวาดปากให้เขานะครับขึ้นมาหน่อยนะครับจากเส้นโค้งตรงนี้นะครับ ลากโค้งขึ้นไปครับ แล้วก็ลากเส้นโค้งลงมาอีกทีนึงครับ รูปตัวยูนะครับ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ วาดเส้นตัวยูนะครับโค้งตัวยูวงรีนะครับ ขนานนะครับ กับเส้นข้างบนนะครับก็เป็น ริมฝีปากล่างนะครับของเจ้าตัวสมเสร็จนั่นเอง เสร็จแล้วนะครับเราก็วาดลิ้นให้เขานะครับ แล้วก็ใส่ลักยิ้มมุมปากให้เขานะครับผม โอเคครับเรามาวาดลูกตาให้เขากันนะครับแล้วก็จากตรงนี้ขึ้นมานะครับ จากตรงมุมปากขึ้นมานะครับ หรือว่า ตรงที่เราแบ่งไว้นะครับฝั่งนี้นะครับกับตรงนี้นะครับแบ่งครึ่งกึ่งกลางนะครับผมแล้วก็วาดวงรีนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็วาด ตาดำให้เขานะครับข้างในอีกทีนึงครับวงรี ให้ชิดทางด้านขวามือของคนวาดนะครับ โอเคแล้วก็ถมดำ โอเคครับ เหมือนช้างไหมครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับเรามาวาดหูให้เขากันนะครับเดี๋ยวขอเน้นเส้นตรงกระหม่อมเขาหน่อยนะครับ โอเคครับ เราก็ลากเส้นโค้งขึ้นไปนะครับ หูของเขานะครับก็จะเป็นรูปทรงใบไม้นะครับ แล้วก็วาดสันหูด้านในครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกันครับแต่ก็ให้เล็กหน่อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาวาดตัวให้เขานะครับ ก็เส้นวงรีนะครับที่เราล่างไว้นะครับ เน้นเส้นนะครับหน่อยหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็เถิบไปทางด้านซ้ายอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ลากเส้นตรงก่อนลงมานะครับ ก็ไม่ตรงมากเนาะก็เป็นเส้นเฉียงหน่อยๆ ครับ ลากอีกเส้นหนึ่งครับ ให้เป็นรูปทรงกระบอกมันคล้ายๆทรงกึ่งๆทรงกรวยนะครับผม เสร็จแล้วเราก็วาดนิ้วให้เขานะครับ นิ้วเขาก็จะคล้ายๆช้างครับ ก็เราก็วาด ครึ่งวงรีนะครับ สัก3อันนะครับ ประมาณนี้ โอเค ครับเรามาวาดขาอีกข้างหนึ่งนะครับขาหน้าอีกข้างหนึ่งเราก็ลากเส้นตรงลงมาครับ วาดเส้นเฉียงสิไม่ใช่เส้นตรงเนาะโอเคครับทั้งสองข้างนะครับ โอเคครับเราก็ เอาไงเอาจะได้วาดง่ายๆเนาะเราก็ลากเป็นรูปทรงกระบอกไปเลยแล้วกัน นะวาดเท้าให้เขาแล้วก็เติมเล็บเนาะ ต่อมานะครับก็เป็นขาหลังเขานะครับเราก็เน้น เส้นตรงท้องเขาหน่อยนะครับ แล้วก็จากหลังเขานะครับ จะขอเพิ่มขนาดหน่อย เถิบขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ ลากเส้นโค้งลงมานะครับ ก็จะดูอ้วนๆนะครับน่ารักน่ารัก โอเคครับลากจากตรงก้นเขานะครับผม แล้วก็ลากเส้นตรง เฉียงลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ คล้ายๆกับขาหน้าเลยครับ แล้วก็ใส่เล็บให้เขานะครับ ใส่เล็บใส่นิ้วให้เขานะครับ ก็ขาอีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกันครับ แล้วเราก็มาวาดหางให้เขานะครับหางเขาก็จะเป็นหางเล็กๆนะครับผม แล้วก็ ลากเส้น โค้งตวัดเข้ามานะครับแล้วก็ ดัดโค้งเข้าไปอีกทีนึงครับประมาณนี้ ก็จะเป็นรูปทรงคล้ายๆรูปทรงสามเหลี่ยมนะครับแต่ปลายไม่แหลมนะครับผม ต่อมาครับก็เหลือลายเขานะครับผมลายเขาก็จะเป็นลายคล้ายๆหมีแพนด้าครับ ทางด้านบนนะครับของตัวนะครับตั้งแต่หัวจนถึง เขาเรียกว่าอะไรอะ หน้าอก หรือราวนมนะครับ ถ้าเป็นของคนเนาะ ก็จะดำหมดนะครับ แล้วก็ลากเส้นตรงนี้ก่อน ดักเอาไว้ นะครับแล้วก็ในส่วนของก้นก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะ จากตรงนี้นะครับ โคนขาหลังของเขานะครับ ลากเส้นโค้งขึ้นไปทางด้านขวานะครับ แล้วก็ตวัด ตัวขึ้นไปเป็นรูปตัว S นะครับประมาณเส้นประมาณสักประมาณเหมือนคล้ายๆเส้นคลื่นน้ำนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะถมดำให้ดูนะครับ เพื่อ จะได้ไม่หลงเส้นกัน นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจที่จะดู ผมวาดรูปสัตว์น่ารักน่ารักนะครับอย่างอื่นนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ใน playlist นะครับผมมีทำเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นวาดรูปแมลง วาดรูปสัตว์ วาดรูปหมานะครับผมแล้วก็วาดรูปตัวละครน่ารักน่ารักนะครับในหนังนะครับผมมีอยู่พอสมควรครับสามารถเลือกเข้าไปดูได้ครับแล้วเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับยังไงก็รบกวนฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับโอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับเจ้าตัวสมเสร็จนะครับ ก็ยังดูโล่งๆอยู่นะเดี๋ยวขอผมเติม คิ้วให้เขาหน่อย โอเคเดี๋ยวขอเติม background ครับถ้าเพื่อนๆคนไหนวาดตามนะครับก็ไม่ต้องวาดตามผมก็ได้ครับใส่ background ตามใจชอบเลยครับผม โอเคครับเจ้าตัวสมเสร็จผมก็ร่างภาพเสร็จแล้วครับต่อไปก็ไปตัดเส้นครับครับในส่วนของการตัดเส้นนะครับผมก็ใช้ปากกา marker นะครับตัวตัดเส้นนะครับผม ครับพอตัดเส้นเสร็จแล้วก็ลบยางลบนะครับ ครับแล้วก็ระบายสีตามใจชอบครับผม เป็นไงกันบ้างครับกับเจ้าสมเสร็จของผมนะครับที่ผมวาดให้ดูนะครับเพื่อนๆคนไหนที่วาดตามนะครับก็หวังว่าคงจะวาดกันได้กันทุกคนนะครับผม แล้วก็คลิปหน้าผมจะมาชวนวาดรูปอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับอย่าลืมครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ